สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอนะครับผม เป็นผาน ใส่รถไถนาเดินตามนะครับผม3ใบผาน1ใบขี้เมานะครับชุดผาน3นะครับ แล้วก็ผานหัวหมูนะครับ ตัวนี้ นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นผาน3นะครับเอาไว้ไถนานะครับผม ราคา 6,500 บาทนะครับชุดผาน3นะครับ แล้วก็มีชุดล้อยืนนะครับชุดแท่นล้อยืนตัวนี้นะครับ พร้อมคอจับนี้อยู่ 3,900 บาทนะครับชุดแท่นล้อยืนนะครับผม นะครับ ชุดแท่นล้อยืนนะครับ ต่อใส่ด้านหลังนี่ครับ นี่ ส่วนนี้ก็เป็นผานหัวหมูนะครับ2ชุดผานหัวหมูนะครับ ตัวนี้ขาก็สามารถ หมุนปรับได้นะครับตัวนี้เอาไว้ไถกบตอเฟืองนะครับตัวนี้ ต่อเฟืองต่อฟางนะครับตัวนี้ ราคาก็เท่ากันนะครับ 6,500 บาทนะครับ ใส่รถไถนาเดินตามนะครับ ครับ ส่วนตัวนี้กำลังประกอบนะครับเป็น ชุด ผานยกล่องนะครับเข้าล่องมันล่องอ้อย ตัวนี้ก็เป็น2ใบผาน2ใบขี้เมานะครับ ตัวนี้ก็ทำประกอบไว้เตรียมส่งลูกค้านะครับผม ลูกค้าจะมารับพรุ่งนี้นะครับตัวนี้ ชุดนี้ 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาท ใบผานก็ ของสยามแท็กเตอร์เลยนะครับตัวนี้ใบผานเป็นเหล็กสปริงนะครับ ส่วนใบขี้เมานี่เป็นของตาดอกบัวนะครับ 7,500 นะครับชุดนี้ ลูกค้าจะมารับพรุ่งนี้นะครับตัวนี้ พร้อมล้อชุดแท่นล้อยืนนะครับลูกค้าจะมารับตัวนี้พรุ่งนี้ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 นะครับ แล้วก็ 081-120-6955 นะครับ มีหลายแบบนะครับ เดี๋ยวผมลืมให้ดูตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นแบบ2ใบ สองขานะครับสองขาหัวหมูนะครับ ตัวนี้ ยกล่องนะครับ ยกเข้ายกออกได้นะครับ สลับขานะครับ ตัวนี้ 3,900 บาทนะครับ ชุดนี้ 3,900 ส่วนตัวนี้เป็น5ขานะครับ5ขา ไว้กวาดวัชพืชในร่องนะครับ ตัวนี้ก็ 3,900 บาทเหมือนกันนะครับ 3,900 บาท ครับผม ล้อเหล็กก็มีนะครับล้อเหล็กก็ 3,900 นะครับข้อร่องมันร่องอ้อย ประมาณนี้ครับ สนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ